สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะ พาแม่หนูน้อยมาลิ้น นำป้านำลุงพี่น้องเอ้ยพี่ละอยู่เหนือพี่ละพี่น้อง อยู่บ้านดงมักแงวพี่น้องเนาะ มาลิ้นนำเพิ่นมื้อนี้ก็มีโอกาส ได้มาลิ้นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมา หลายมื้อพี่น้องเนาะ หลายมื้อแล้วเก้ามื้อสิบมื้อแล้วบ่จักเฮาก็จนลืม บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ สถานการณ์บ่อยากเอื้ออำนวยปานใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โอ้เจอมรสุมขนาด มรสุม ถาโถมเข้ามาในชีวิตพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด ช่วงนี้ก็ช่วง หนักว่าซั่นซะ หนักสุดๆพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เจอมรสุมอีหลีหลอ จนบ่ได้อยู่บ้านอยู่ช่องจนบ่ได้อยู่เรือนอยู่ซาน โพดโพอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยนำชีวิต เมื่อยนำชีวิตพี่น้องเอ้ย จนท้อ เว้ามาแล้ว น้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะ บ่เว้าพี่น้องเว้าแนวใหม่เนาะ <laughs> เว้าแนวใหม่ซะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ พาแม่หนูน้อยมาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง อยู่แต่บ่อนเก่าแล้วก็ มันบ่ม่วนบ่ซื่น เนาะ แน่พี่น้อง มาเล่นนำเอื้อยนำน้องนำป้านำลุง <laughs> ว้าย <laughs> ฉี่แตกบ่ เอ้อหันกล้องหนีก่อนพี่น้องเอ้ยไอ้ลุงจัก ไอ้ลุงปวดฉี่แหละ ไอ้ลุงเหี่ยวแตกแล้ว หาก็ตื่นแต่นอน บ้านเพิ่นมีแต่รถเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือบ้านเราเดะ
ลงข้างนั่นข้างนี้อยู่เฮ้ย
ยังลุงเทก่อนบ่
ความ เอ๊ะมันโหลดได้กันเนี่ย
มาหาลุงพี่น้องเพิ่นก็เลย ซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่น้องสู่นุ่งกินมึงนู้นนี่
มามาพี่น้องเอ้ย เทก่อนเลยทั้งนี้ ความหน้าความหลังอยู่
<laughs> บ่ได้
อืม
บ่ได้ไปทางใดบ่ลุงมื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปทางใด
อยู่บ้าน
สบายดีพี่น้องอยู่เฮือนมื้อนี้
อยู่เฮือนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนก่อนมื้อนี้ไปกูมื้อแล้วก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยขับรถขับลาง
ขี่รถมื้อละ มื้อละหลายกิโลเด้เนาะ
แม่น
ยังอันนะ จะไปเห็นแนวนี้
มันเหี่ย
มันคว่ำก่อนปะ
โอ
ความ
้
เทก่อน
แล้วก็ตั้งธงไว้นี่เอ็นข้างนั่นข้างนี่อยู่
อันน้ำได้
ไปซื้อลาบพี่น้องเอ้ย
อยากก่อนพี่น้อง ซื้อลาบมาสู่น้องกินพี่น้องเอ้ย
ซื้อลาบมาสู่น้องกินเนาะ เพราะว่าในเฮือน
เฮิงๆอย่างพ้อกันเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า
อ้าวเท่า
ในเฮือนบ่มีของกินพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันที่ผูกคนสบายดี
เฮ้ยต้องเอาผ้ามาได้ไร
เอาน้ำราดแล้วก็น้ำมันจะเป็นน้ำอะไร
บ่ เสื้อขาดไหม แต่ว่าเอาเสื้อเสื้อไอ้ไอ้ที่ส่งมาก็ได้ลูกอันนี้ได้ได้ผ้าในเตียงนี่
หยิบมากินเด้อมึงดูปลาไข่ลายหนึ่ง
มากินเด้อ แม่น้อยไปตากล้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่จักเข้ากล้องดอก
มาหา เออมันแหวะเผา
กินอิ่มเลยพี่น้องสบายดี
เอฟ ซี อยากเห็นหน้า
<laughs>
สบายดีข้างหลัง ลาบเจ้าเนี่ยนะคมบับลับครับ
ปาโต้ลาบขมต้มแซ่บ
จ้าเจ้านี่ได้
มามามา ของแซ่บเนี่ยมากินเลย
ต้มแซ่บ
อ้าวจานผักกระบอกมาใส่หม้อนี่
บ่ใส่ถุงนี่ลูก
ตรงนี้รถไปเลย
อืมจัดไป
แหม
มาเด้อพี่น้องเด้
น่ะ
อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไผอันน่ะคือหน้าหยงแท้
เอา
เฮ้ย
ลงมือลงมือ
เฮ้ย
ไอ้ คมอยู่แล้วฮะนี่นะ
ขึ้นขี้ละไอ้นี่เฮ้ย
ลาบนี่ก็สิคมนี่
ก่อนบ่ได้มากรอบลาบคมนะ
ขอแจ่วคมเขาอีก
ครับ
ก็คือ
มีทั้งลาบผมทั้งทั้งต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ว่าต้มกะขม
เฮิงเฮิงจังมาพ่อกับเธอนึงพี่น้องเอ้ยลุงบอกกระจัดเมนู
สิได้ไปอยู่นี่
จัดเมนูแซ่บมาให้น้องให้นุ่งสู้น้องสู้นุ่งกิน
ฮะ
จัดของแซ่บ
เห็นครับ
จัดของแซ่บมา
แต่ว่าห่างกันแล้วหนัง
หืม
บอก เขาได้ขอให้เห็นกล่อง
อ่าครับปีจักรมาอยู่ทั้งนี้นะ
เห็นอยู่
เออจะเห็น
เออเนาะลืม
เห็นบ่แหละ ตากล้องก็บ่ได้ จับกล้องเฮิงก็ลืมพี่น้องเอ้ย
มาจ้างของมุมมาบัง
บ่จักหอยมุมลงเด้
ลืมหมดมุม
บ่ได้ถ่ายคลิปได้เฮิงเลยพี่น้องเนาะ
ฮะ
จักมือแล้วเว้ยไม่ได้ลง
ฮะ
สิบปลายแล้วไปเลย
นะ
เว้ย
เดือนนี้บ่มีหยังดอกเดือนนี้บ่ได้หยัง บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เจ๊ง
เจ๊งแล้ว
เจ๊งกับเจ๊ง
บ่เจ๊งก็ยังหน่อย
บ่ระยะห่างลงมือเลยเนาะ เขาเนี่ยบักคำพี่น้องมาพี่น้องมาสุขุสุคน แซ่บๆน้ำกัน
เท่าไรอะไรเนาะ
ไปเรียกว่าเขาหายแก่เนาะหมู
มันก็เรียกเขาจะไปจำ
อืม
อืม
เท่าไรอันลาบนะ
ชุดอะไรลง
ลาบทุ่งเลย
ห้าสิบ
ฮะ
ทางต้มพร้อม
ต้มมาสามสิบ
เป็นแปดทั่วนี่นะ แปดหมื่นพี่น้องนี่
โอ้โห กระโดดเด้อ
อืม เนื้อซ้ายจะซื้อซ้ำอยู่บ่หาสิบเอ้ยสามสิบ
อ๋อ
สามสิบยาย
บอกแล้วคือขายแพงอยู่แต่กระโดด
เออของมันแพงกับมึง เงินเฟ้อพี่น้องเงินมันขึ้น
แต่กี้ตั้งแต่มากมาเที่ยวมาเฮือนยังไงก็ได้ก็ทงละสามสิบหาร
ป้านหาหมื่นผู้ลาบ
อยู่ในซ้ายสามสิบเลยเนี่ย คำเนี่ย
อืม
ไปซื้อผู้เด้อบัดนี้กายมาแล้วซื้อผู้เด้อ
พอไปได้กินแต่เฮิงหากัน
บ่มันสุดใหญ่อันนี้
อืม ตัวใหญ่ไปก็คือ
สิแม่นแล้วต้มกับบักลายจะเต็มถ้วย
แต่ว่าสุดใหญ่พี่น้องเอ้ย
อันนั้นพัด น้ำต้มน้ำซุปเลยมีหยังแล้วมีแต่ตอนมันกับถั่วงอกแหละอันนั้นน่ะ
แม่น
สามสิบเพิ่นก็ได้
โอ้ยอันนี้มีแต่ซีกนี่นะ
โอ้
เอาไม่แต่ชีแล้
แม่น
เครื่องใน
วจะไปซื้อสามสิบเดือนจ้ะ
นี่เครื่องในนะ
แนวบริแมนเขาชี้แท้ไม่ได้ซื้อ
ไว้กินแลงนำกินพร้อมมื้ออื่น
บ่ฮอด ร่อนสยาม
ยังนะมาครับจ้าบ่
สิได้ไปอยู่ซุมเฮานี่
อืมฮะ ไป
สิได้ไปอยู่บ่
ไป
ไป
เจ้าน่าสิไปขับรถน่ะ นี่
หรือว่าสีนางรถใหญ่ไปเบิดบ่ จักแล้วบริยานได้สนุกไปได้เบิด
ทำไมได้
ยกเว้นสวรรค์สวรรค์นี่ไปบ่รอดอยากตาย
บ่กล้าเข้าบ่
บ่กล้า
ก็อายุแขวงบ่จักทางออก
อืมเขาบ่จักทางไปทางมาเขาย่านเขาย่านแห้งโหลดหลายสุด
เข้าน่ะเข้าได้อยู่ทางออกจักสิออกทางใด
เข้าได้ออกบ่เป็น วนอยู่ฮะ
ทางออก ออกก็ไม่ชอบเลย
วนไปวนมาขลาดหอน้ำคลอง
ย่านโหลด
บ่จักทางออก
อ่ะ
จำทางออกบ่ได้
หาจางทางออกบ่ได้
ห้องมีแต่เข้าเลยเลย
มาเข้าอีกเอ้ามาหม่องเก่า <laughs> ลงที่สวรรค์พี่น้องเอ้ย
ไปหาหมอว่ะค่ะ
ไปหาหมอที่พาเพิ่นไปหาหมอ
อ่า ปล่อยไปบ่ได้ขอขอย่านโหลด
ไปหาหมอก็สามหอบอย่างเห็น
น่ะ
คันจื้อเห็นโรงหมอแล้วจื้อ
เห็นหมอก่อนหาทางออกอีกบัดนี้
ห้องหมอได้ห้องหมอห้องหมอเมืองนะบ่
ทีนี้กูทอนนี่
บ่แล้ว คันเห็นโรงหมอแล้วจื้อโรงหมอแขวงนั่น
อืม อืมไปเห็นหมอแขวงอยู่ทางออก ถ้าแม่นบ่พ่อหมอแขวง จัก จักโมงเพิ่นออกได้
กับน้ำพุเด้เหลียวเห็นภูอยู่ทางไทยน่ะ
ปักขมิบอันนี้ในนานะงามงาม กินตาอะไรกับผักหมอนี่
อืมไปลองเลย
ยอมพริกดิบก็มีเลย
เอาออกมาเลยนะ
ห้ามบ่ไว้ห้ามยันเพชรเลย
กัด
ยอมแพ้คือกันมื้อนี้
ยอมแพ้บักพริกเลย
เห็นไหม
ยอมก่อน แล้วแจ่วเขาก็มีเขาอยู่
<laughs> กินแล้วกินอะไรป้าคือบ่กิน
อืม
โอ้ยกินเขาเขากันงั้น
กินเอากินไปจัดสรร เจ้าเหี่ยว
หลังจากที่บ่ได้กินข้าวมาสิบมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิป
<laughs> ไม่ไม่ได้สอน
สิบมื้อแล้วเนี่ยนี่ สิบมื้อบ่สิบเอ็ดมื้อแล้วบ่จื้อพี่น้องเอ้ย
หำ อ้าวบ่ได้กินข้าวสิบมื้อ
โอ้
อื
บ่ได้ลงคลิปสิ
มบ่มีเวลาเนาะเฮ็ดเลย
เดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะคือเว้ากันละ เอาเราบ่อยากเว้า
โอ้โห
เว้ามา
หนาว
บ่ต้องเว้ากินอย่างเดียว
มันคุ้ม อืมกินอย่างเดียวก็
แต่พ่อข่อยว่ามันหลายๆ
ซอง ซองใดนี่พอน้องมินหรือแม่น้องมิน
ต้องมี
ของน้องมิน
มันนี่แหละสั่งหลักจกรัก
เมื่อวานนี่ก็มาพี่น้อง แต่ว่าเขามาผู้เดียวเมื่อวานนี่
มีเก็บดอกไม้
มาขอดอกไม้น้ำป้า เวลาเห็นข่อยอยู่เปล่าดอกเขาเมื่อ
เพิ่นน่ะเห็นแต่ผู้นี้น่ะบ่เห็น
สวนกัน
สวนกันในใกล้ๆนะบอกแม่นบ่
เหมือนกัน ที่ไว้เฮาเฮาเราบ่ได้บีบแก่เพิ่น
ในใกล้ๆนั่นบ่ล่ะ นี่ใช่ละดอน
เฮ้ย
นี่ผ่าปั๊มน้ำมันเข้าไปนะ
เกินกี่ละนี่
น่ะ
เกินกี่ละ
แล้วเฮาออกวิทย์หน่อยนึง
ถามว่าเห็นอยู่บ่วะบ่วะ
เบิ่ง
ไว้นะเดี๋ยวจะพาไปทาง
เบิ่งเบิ่ง
ลูกสาวประเทศ
น้องเบิ่งทางไปก็ได้
ทำมาบีบแก้กันอยู่แล้วเนาะ
แม่นนะ ถ้าบางเทื่ออยู่เมื่อแต่ร่วมก็เห็นเพิ่นอยู่แล้วบางเทื่อก็บีบบ่ทัน
บ่
เพิ่นมาแต่ทางฝน
สวนอยู่ไสก็มื้อน่ะ
บ้านเมือง
ไปรวมอยู่ไสอัน
ร่วมนี่แหละจุมเฮากำลังเมื่อเพิ่นกำลังสิมา
ฟังสิ้นก่อนน่ะสวนอยู่ไสก็
บ้านนี่
เอ้าบ่ได้
รถจักรนี้
อืม
อืม
บ่ได้รวมแน่น
กันเฮือนพ่อใหญ่นี่แหละตาจุเฮาเมื่อดิ ลุงน่ะสิขึ้นมา
เออไปส่งนะบ่
เพิ่นมาที่ไทยจิ
บ้านยังเจ้าจื้ออยู่
บ้านอย่างน้า
พีน
ลุงเนาะ
เอามาครับ
กินบ่
จักแล้วเว้าไปซะ
งับงับ อ่ะกินเลย ยาได้ นี่กินครับ
นั่นนี่แหละพี่น้องคนลาวเฮาพี่น้องมายามกันบ่มีหยังหลายมีแต่หาข้าวกระสู้กันกินเนาะ
โห
อืม
มันเป็น มันเป็น
เป็นประเพณีเนาะ
ประเพณี
โหอยากลง
อยากลง
ตีนเพิ่นน่ะเหยียบห้ำไปแล้วน้อยๆก็ได้
บัดนี้สมมุติว่าพี่น้องมายามกันบ่หาข้าวสู่กินบัดย่านพี่น้องเว้าได้บัดนี้ ไปเฮือนผู้นั้นผู้นี้บ่ได้กินข้าวอ่า
บ่ได้กินข้าว นะมีว่าแบบนี้
ย่านพี่น้องเว้าได้ เพราะว่าเพิ่นว่าเจ้าของดอกอันนี้
นะครับว้าว
เพิ่นหักเว้าดอก
กินได้ไหม
เอิม มันก็บ่ได้หนีบ่ปลาเป็ดน่ะปล่อยมันอยู่บ่
ลองชิม ไปทางใดเลย เดี๋ยวนี้นะ
เออ
นี่จะไปหาน้ำ
ไปหามันก็ไปเล่นน้ำแม่น
กินแต่เพื่องบ่กล้วยน่ะ
กินเพื่อ แล้วเราจะลงไปปลูกก็ได้หายหน้าเรา
ลงปลูกแม่เปล่า
กำลังว่าจะลงไปปลูกอะไรนี่
ไปปลูกไว้นี่หน้า
ว่า
จะปลูกไว้ทางอันวางทางทางกองเครื่องเลย
เครื่องใส่
อืม เอ้ยกองเครื่องเป็นทางเตียงเราไปเด็ก แถวให้หน้าอันเขาเขาวาดนะ เขา เดี๋ยวให้เลย
แซ่บพี่น้องแซ่บผมอำลำ
ไปเอาเขาขึ้นมาให้
โอ้ยเข่าจะเอาหูเฮามา พอยังบอกเอาเมื่อยลูก
เมื่อมันก็ไก่ก็ <laughs> คนลงลุม
อุ้ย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 
ดื้อแท้เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันจะกัดกันเลยเนาะ มันจะกัดกันเลยเนาะ
ผมขับบอก
คักคักคัก สุดยอดเลยลุง ผมตายบ่เอาเรื่องแล้ว
เอาไงผักเนี่ยอะไร
อืมอืมพักทั้งหลายบ่
ผักกาดผักอะไร เสือ
หมอเบิ่ง โอ้ยไผกินข้าวข่อยกัน
ผู้ใด จำมาได้บ่
ไผกินข้าวข่อยนี่
อ๋อ
ที่ได้เยอะ
ทำได้บ่
หมอยังบ่ตื่นนอน
นอนเลยที่นอนวัฒนั่นเลยนอน ตากันหลับแต่ก็มาฮะ อันนี้นะ นอน นอนถึงจะ
ข้าวได้พอกินร้ายพวกอะ
กินอะไรนะ
อืม
กินไปจังอิ่มได้กินข้าวนี่
เนาะ
<laughs>
เต็มถ้วย
ผมเนื้อหนังเพิ่นละ
ฮะ
มือกับตีนเธอตี
คน
การกินข้าว
ใหญ่
กินข้าวอันเขาป้อนแล้วมันกินข้าวนี่จกแต่บ่มันบ่ป้อนงับงับอารมณ์
อืม
มันบ่จักอิ่มได้ขี้ผูจะละ ให้มันใหญ่เองแล้วมันสิคืนทางเก่า
กินรสเป็นไงไว้
อย่ามันคืนทางเก่าคุณตี
จะได้กินเหือกินแห้งไว้
สะถูแล้วเนาะเฮ้ย
ไม่เอามา
ให้จะให้ใหญ่ไว้ไว้
มากินไปยังอ่ะกันหรอกนี่
ไปหาเงินนี่
เป็นไงครับลุง ว้า <laughs>
โอ้หาว สอง สองเถื่อหาวเลย หาวไปตะสัง
รู้แล้วกินกันสองคนมั้ง
แม่
มันมาสิเบิดกินสองคน
สองคนไปลองเล็กกับลุงสองคน
เพราะว่าเขากินข้าวไปแล้วกินข้าว
กินกับเบิด
กินข้าวไปยังบ่หิวหรอกมาแต่ซิโน่แล้วก็กินข้าว
ลุงเดียวเห็นไม่ลอยก็ นั่งในเตียงบางที่จะมา
เห็นเห็น
กินอยู่อันลาดช่องกินอยู่บ่ ละวัด
ยังแหละครับ
เอาลาดช่องมาให้อาหน่อยลูกในตู้ฮะ
หวาน
จักเสียถึงบ่ได้
เห็นทางไรชื่อเป็นซิโน่
มื้อนี้นะ อือฮึบ่กิน
เป็นไงล่ะ แซ่บเลยเจ้าเนี่ยมันหวาน เอามาลองเอาถ้วยมานำด้วย
รอช่องเป็นตอนเป็นตอนนะ
เออ
แหม่ เกินขี้หลาย
ไปน่ะ
ไอ้เกินขี้หลาย
มาเบิ่งไป
อืมนี่นะ เบิ้งเบิ้ง เอาละ เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องสำหรับที่นี่ก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องต้องต้องไปสุขุมทุกคนที่ติดตามบ่ได้เข้าคลิปเหิงกับเว้ากันเส้นสั้นๆพี่น้องสั้นๆเส้น
เส้นๆสั้นๆจักเว้าเลย
ขอบใจลุงหลายๆเนาะที่ซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินมาเลี้ยง
ว้าว
เว้าก็บ่ถูก
น้องก็ได้
ว้าวลงหน้าลงหลังเลยงมไปแล้วไป
ให้เอาเดียวหลายๆเด้อลุงเด้อให้มี
<laughs> นั่นๆๆๆ
อ่า
คนติดตามขึ้นหลายๆเนาะ
สมพรปากสมพรปาก
ให้ อยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่ได้ของไข่ก็บ่มีพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
คือการเซ็นกันเซ็นกันสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี